You betrayed us.
It seems you simply were not meant for greater things. You are our last hope. Please stop her. Stop Jinsoyun.
There will come a warrior, inflicted with a scar of the Black Rose.
The dark chi spreads. This fight has no end in sight.
With our powers combined, we can surely stop Jinsoyun.
Channel your hate. Get revenge! Kill them. Kill them all!
สวัสดีครับผม IceRockZA คุณสมาแคสเกมเมอร์วันนี้เข้าสู่ช่องไฟเตอร์สไตล์ผมที่ผมจะมา play เกม Blade and Soul นะฮอ part ที่หนึ่งแล้วครับผม อันนี้เป็นเซิร์ฟไทยเลยนะครับผมซึ่งเปิดนานแล้วล่ะเออเดือนนี้แหละเปิดเดือนนี้แหละนะเปิดวันที่เท่าไหร่วันที่ห้าหรือวันที่สิบสามวะลืมวะน่าจะวันที่ห้าที่ห้าเดือนพฤษภาเนี่ยแหละเพิ่งมา cast เพิ่งมาถ่ายนะวันที่ยี่สิบสี่พฤษภา <laughs> ซึ่งผ่านไปหลายอาทิตย์เลยล่ะนะก็เนื่องจากว่าด้วยความเพลินของเกมเนี้ยทำให้ผมต้องแอบเล่นนะเออแอบเล่นนะก็ถ่ายแอบถ่ายออทอดสดมาแล้วใน Facebook นะครับผม <laughs> ก็เลยเกิดความเพลินนะครับผมวันนี้ก็จะมาเริ่มตัวละครใหม่กันดีกว่านะครับผมเพราะว่าว่าไออีกตัวละครเนี้ยผมเล่นไปแล้วนะเพราะว่าเอาไว้เอ่อเอาไว้ฟัน monster เล่นเล่นเล่นนะครับผมแล้วก็ทำภารกิจไปด้วยนะไอตัวเนี้ยถือว่าเป็นอีกตัวหลักเลยที่รู้เนื้อเรื่องภายในเกมมากขึ้นนะครับผมวันนี้ก็ part แรกครับผมก็จะเริ่มเล่นเกมใหม่เลยในการสร้างตัวละครใหม่นะครับผมก็จะสร้างตัวละครหญิงนะครับผมเพราะอะไรเหรอ เออไปสร้างกันเลย
Blade Master เชี่ยวชาญอาวุธประเภทดาบ
อ่าในฝั่งหญิงอ่ะ
สามารถรับมือกับการต่อสู้ได้
นี่แหละฮะ
Blade Master เชี่ยวชาญอาวุธประเภทได้ทุกรูปแบบทำได้ดีทั้งในด้านการป้องกัน
ฉันอยากจะฟันเจ้าเหลือเกิน
และยังสวน
เอ่อตัวตัวเก่าเราเล่นตัวสาย Assassin นะผมวันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น
Assassin ใช้กริชสังหารศัตรูด้วยความรวดเร็วเข้าประชิดศัตรู
เอ่อเปลี่ยนสายเป็น เบสดีไหมสายดาบดีไหมเพราะว่าสายส่วนตัวเนี่ยผมชอบเล่นสายประเภทตีอยู่แล้วพวก
Blade Master เชี่ยวชาญอาวุธประเภทดาบ สามารถรับมือกับการต่อสู้ได้ทุกรูปแบบทำได้ดีทั้งในด้านการป้องกันและยังสวนกลับการโจมตีของศัตรูได้อย่างดีเยี่ยม
เอ่อ ชอบชอบเล่นสายประเภท ตีอยู่แล้วอะพวกใช้ดาบใช้มีดอะไรอย่างเงี้ยเออสายพิ้วอะไรอย่างเงี้ย นะ ปกติผมจะเล่นสายนี้ประจำเลยนะพวกสายดาบสายมีดอะไรอย่างเงี้ยสายพิ้วๆอย่างเงี้ยเออปกติอันนี้จะเป็นปกติของผมเลยที่ผมชอบเล่นมากนะ
กังฟูมาสเตอร์ จะใช้ศอกแขนอันทรงพลังโจมตีคู่ต่อสู้อย่างต่อเนื่อง
สายหมัดผมไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่คือมันไม่ใช่สไตล์ผมอะ
เชี่ยวชาญการต่อเตอร์
<laughs> เออ สายฟอนนี่มันไม่ใช่สไตล์ผมแล้วผมไม่ชอบเล่นสาย
ผู้ควบคุมลมปราณและปลดปล่อยพลังเพื่อโจมตี
support อะไรอย่างเงี้ยชอบสายรุกมากกว่ามากกว่ารับอะเออชอบสายรุกมากกว่ารับ
Destroyer ใช้ขวานยักษ์
อันนี้ตัวเล็ก
Force Master ผู้ควบคุมลมปราณและปลดปล่อยพลังเพื่อโจมตีครับ Blade Dancer ใช้ดาบอันแข็งลุยเข้าสู่สนามรบอย่างไม่หวาดกลัว
เหมือนเดิมครับมัน อันนี้เป็น Blade Dancer นะ <laughs> ดาบดาบแห่งการเต้นนะฮะ
สามารถหยุด Summoner ใช้การต่อสู้หลากหลายร่วมกับคู่หู
เป็นอันนี้สาย sup อันนี้สาย sup ไอยุนนี่พวกชั่วร้ายหรือเปล่าวะไอยุนอะเห็นหน้าก็รู้เลยแม่งไอเนี่ยอยู่ข้างกงอยู่แล้วนะโอเคผมก็จะ
Blade Master สามารถรับมือกับการต่อสู้ได้ทุกรูปแบบ Blade
เล่นสายนี้แล้วกันนะฮะ
อาวุธประเภทดาบ
ใครจะว่าล้าสมัยก็ช่างเถอะแต่ผมชอบผมถนัดสายนี้มากสุดแล้วอ่ะเออ
สามารถรับกับการต่อสู้ได้ทุกรูปแบบทำได้ดีทั้งในด้านการป้องกัน
ฮะ จะได้ไม่ต้องมาเป็นปัญหาเล่นแล้วไม่ถนัดแล้วมาโชว์กากอะไรอย่างเงี้ยเออเราเล่นสายที่เราถนัดดีกว่าเนาะแล้วก็กดถัดไป
และยังสวนกลับการโจมตีของศัตรูได้อย่างดีเยี่ยม
อ่าเดี๋ยวแต่งตัวก่อนนะครับผมแต่งตัวแล้วก็ตั้งชื่อแล้วก็เปลี่ยนเสียงอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเราก็สร้างตัวละครเสร็จแล้วครับผมนี่ตัวนี้เลยอ่าชื่อก็ตัวนี้นะฮะสามารถใช้ได้ครับผมใครอยากเล่นด้วยก็แอดมาแล้วกันนะครับผมตอนนี้ชื่อก็บอกไปแล้วนะครับสร้างสำเร็จ เย่ ไปอันนี้เปลี่ยนชุดแล้วฮะแต่ว่าตอนเล่นในเรื่องมันอาจจะใช้ชุดนี้อยู่ก็เป็นคงว่างั้นนะไปเวลหนึ่ง ลุยเลย มาแล้วฮะเปิดอย่างอลังการนะฟ้าฝนครึ้มอะ เต็มไปด้วยน้ำทะเลอ่าวทะเลนะผมเห็นไฟอะไรก็ไม่รู้นะอ่าแล้วอะไรแวบๆอ๋อมีเรือมามีเรือมาช่วยนะผม เรือดำน้ำไม่ใช่ <laughs> เครดิตขึ้นเลยนะ มีซับไทยขึ้นนะผมน่าคนดูน่าจะอ่านเองได้นะผมไม่แปลนะ ไม่รู้ว่าเพลงจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะถ้าติดนี่ก็เดี๋ยวตัดเอาแล้วกันนะตัดข้ามเอาเลยข้ามฉาก ลอยน้ำเราลอยน้ำมันอยู่ติ้วๆนะ มีตัวเรานะ แล้วอีแก่ก็ควักขึ้นมานะ โอ้ยโคตรรันทด
아니 이건 우리 홍롱파의 도복.
เฮ้ยเฮ้ยไอ้แก่ไอ้แก่ทำอะไร ไอ้แก่ <laughs> เดี๋ยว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 ไอ้แก่ใจเย็นเดี๋ยว เดี๋ยวแก่ทำอะไร เฮ้ยทำไม frame rate ถึงต่ำเกิดอะไรขึ้น What the fuck happened เฮ้ย frame rate ต่ำแป๊บ โอเคหายต่ำแล้ว หลับอยู่ง่วง <laughs> เราง่วงอยู่ เออ
막내야.
ครับสิทธิ์น้อง
막내 야, 어서 일어나.
ตื่นแล
뭐 하 는 거 야 대체?
้ว
해가 중천에 떴다고. 일어나, 어 서.
ดุจังเลยเจ๊
빨리. 아, 정말. 어, 참.
ดุจังเลยเจ๊อ้าว เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้กด skip เลยเลยนะไม่ skip อัตโนมัติเลยยังไม่ได้กดปุ่มทำอะไรเลย นั่งอัดคอร์ดไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้ย
어서 일어나.
แต่ก็ช่างเหอะ
아직도 자고 있으면 어쩌자는 거야.
โอเคกด F นะเพื่อเป็นการอ่านภารกิจนะครับผม
어서 도 복부 터 찾. 도복은 탁 자 위에 있잖아. 마우스 를 자, 그럼 이제 도복을 찾아봐.
แล้วก็ทำการเรียนรู้การ
더블유 더블유 에이 에스 디 키를 이용 해 도 복 상자에 다가가 F 키 를 누르 면
เคลื่อนที่อะไรประมาณนี้โอ้โห แม่งเอ้ย ชุดโคตรวิวเลย ชุดแม่งโคตรเย็นเลยอย่างนี้ เราแม่งแค่เสื้อกล้ามแม่งก็เย็นพอแล้ว โอ้โห นี่แม่งแบบเปิดหลังเลยโคตร
I 키를
เซ็กซี่ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 คลิปติดเลท
어서 입지 않고 뭐 하 는 거 야?
คุยคุย
도복은
กดไอเปิดเก็บเปิด
아래 복주머니 모양의 아이 콘을 클릭해 서
เปิดช่องเก็บของฮะโชว์เลยอ่ะใส่เสื้อ
도복 의 마 우스 나를 향해 가까이 다가와 F키를 누르면 자,
เรียบร้อย กด F เพื่อคุย
이제 내 사형들을 깨우러 가자.
ไปปลุกเพื่อนเนี่ยชื่อกิวโฮไม่รู้มันจะตื่นหรือยังนะ
다들 하나 같이 게을 러 막내야,
กด J เพื่ออ่านรายละเอียด quest อันนี้เรารู้อย่างดีนะเพราะผมเล่นมาแล้วนะ
창을 열어. 이제 잠꾸러기 내 사 형들을 깨우 러 가자.
แต่ว่าทำไมเราตัวเตี้ยจังเลย
사형들 방은 여기서 왼쪽이야.기 롱 사형의 침대는 방에서 왼쪽 이야.
แต่ตัวเตี้ยน่ารักดี ตัว J แม่งก็โคตรสูงเลย
가서 기 롱 사형을 깨우고 오렴.
อ่ะปลุกปลุกปลุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ปลุกท่าไหนเนี่ย ตื่นยังเนี่ยตื่นสายกว่าเราอีกแม่งตื่นกี่โมงกันเนี่ย โอ้อ้าวมีเตี้ยกว่าเราอีก <laughs> มีเตี้ยกว่าเราแล้วโอเคดีใจ โอเคดึกละ
영복 사 형이 기다리셔. 어서 가 자.
เป็นเราเราปลุกมากมันไม่ตื่นขนาดนี้เอ้ยมันโหลด map มันโหลด map โทษโอ้โหมี lag lag เพราะโหลด map แน่ ไปวิ่งตามไป หาอาจารย์นะหาอาจารย์ตามลูกศรสีเหลืองไปนะฮะ
막내 야.
คือมันเป็นเกมฟอร์มยักษ์นะคือแบบ
어떻 게 매일 아침 마다 내가 깨워 줘야 일어나니?
เนื้อเรื่องกับ object นี่เยอะมากเลย map ก็ใหญ่ด้วยฮะ
내 일부터는 혼자 일어 나.
มันยิ่งกว่าเออเกมไฟ
그 래, 아침 준비는 다 마쳤 느냐?
ไอเกมเนี่ย Phantasy Star Online นะฮะอะไรประมาณนี้นะครับผม
요 즘 막내가 열심히 한다 고. 네 사형 들 친.
คือมันฟอร์มยักษ์มากอันนี้มันใหญ่ใหญ่ยักษ์กว่า Phantasy Star Online อีกนะ
그런 데 사부님 의 조 회 시간이 얼마 남지 않았 는 데 무성이 안.
막내 야,
ใหญ่กว่าอีก
내가 무성사형이 어디 있는지 알고 있어. 따라와.
음, 잘 됐구나. 막 내야, 함께 다녀.
แต่แต่สิทธิ์โอ้ยอาจารย์จานจานสูงยังเลยอะจานจาน จานขี่คอหน่อยจานขอขี่คอหน่อย ขี่คอหน่อย ค้อมคอค้อมคอ
다 들 게 을러져서 큰일이군.
<laughs> พอแล้วพอแล้วไปไหนต่อเนี่ยตามสีเหลืองไปกด W สองครั้งหรือปุ่มหรือ
나 를 따라와.
W shift ก็ได้นะโอ้โห แม่ง The Flash <coughs> โอ้ยเจ็บคอเลยแม่งโอ้โหเมื่อกี้
저 기 어딘가에 무성사형이 있을 텐데.
พี่มูซองพี่มูซองอยู่ไหนจ๊ะหาพี่มูซองก่อน skip ไอ้ไม่ใช่ scene นะ cutscene ไปเนี่ยปล่อยนกปล่อยปลาแล้วไงเนี่ยทำบุญไง
먹구름이 몰려오는
ไม่จำใกล้เข้ามาแล้ว
응?
무성사형, 여기서 뭐 하시는 거예요? 다들 기다리잖아요.
<laughs> 그래, 곧 가려던 참이다.
ข้ากำลังปล่อยนกปล่อยปลาอยู่เพื่อเป็นการทำบุญ
와, 막내가 이렇게 일찍 웬일이냐?
<laughs> 웬 일이겠어요?
นะ
맨날 늦잠만 자길래 제가 가서 깨웠죠 뭐.
คือเกมนี้ไม่รู้ว่ามีใครจะเล่นจบหรือยังนะคนไทยนะไม่รู้ว่ามีใครเล่นจบหรือยังนะ
응? 무슨 일 이냐?
저기 저...
คือเนื้อเรื่องเยอะมากเกมเนี้ย
응? 아, 잘못 봤나? 어, 이상하다. 분명히 하얀 옷을 입은 여자가 하늘에 떠 있었는데.
<laughs> 아무 래도 아직 잠이 덜 깬 모양이로구나.
หญิงสวมชุดขาว ดูหนังผีเยอะไปปะเนี่ย
아, 아, 아니에요, 무성사형.
อืม แน่มีสักห้าแถวด้วยเห็นอยู่
드 디어 오늘인가?
ไป คุยคุย
막내가 나에게 할 말. <laughs> 착 질주 점프 상태에서 스페이스 키를 누르면 활방을 할 수 있지.
โอเคจะเป็นการฝึกเหาะนะครับผมด้วยการวิ่งเร็วแล้วก็กด spacebar ตาม
어,조회 시간은 늦겠 다. 어서 가자.
ตามที่สิทธิ์บอกนะโอ้โห
จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจยังคง
ไปไปด้วย กด space อีกทีวับ ทำไมเราช้าอย่างเงี้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> เราแม่งโคตรช้าเลยแต่ มัน รุ่นพี่แม่งโคตรไวบินโคตรเร็วเลย
막내 야, 어서 와. 다들 기다리고 있어.
เจ้า มาแล้ คุยกับหลวงตาเอ้ยไม่ใช่คุณคุณลุงคุณตานะฮะ
우리 홍문파가
เป็นอาจารย์
너희 모두 홍문신공을 배우고 싶어하는 마음은 그러니 너무 조급히 생각지 말.
อาจารย์ ตานะ
그럼 다들 오늘도 열심히 무공 수련에 전진.
ข้อความมันเล็กมากเลยเออข้อความเล็ก
예, 사부님.
มากทำให้ผมแบบ
사부님께서 무슨 일로 막내를 부르신 거지?
อ่านต้อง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 เอาตาใกล้จออะไรประมาณนี้อ่านอะไรเงี้ยเออโอ้โหแบบตัวตัวอักษรเล็กมากนะ
막내는 사부님을 따라 안천에 올라가거라.
왼쪽에 있는 책장에 가까이 다가가
เนี่ยโอ้โหตัวเล็กมากเลย สิน้องช่วยหยิบ หนังสือชั้นวางชั้นวางของหน่อยโอเค
책을 얻을 수 있을지 잘 살펴보거라.
หาก่อน ได้คัมภีร์มา
A키를 눌러 책을 읽어라.
กด K ดู skill นะเป็นช่อง skill อะไรประมาณนี้เป็นหน้าต่าง skill ฮะว่าเราสามารถใช้
이리 오너라.
skill อะไรได้มั่งเงี้ยถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเก็บเวลไปเรื่อยๆเยอะๆๆเลย skill มันก็จะปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อกนะครับผมนะแต่ว่ามันเปิดอัตโนมัติของมันเองเลยแล้วมันก็ใช้อัตโนมัติของมันเองเลย
책
มันไม่ได้เหมือนโยกังอะไรเงี้ยโยกังต้องไอ้นี่เองต้องเอาไปคลิกเองอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปใส่ช่องสล็อตหนึ่งถึงแปดประมาณนั้นนะฮะกด
내가 책장에서 나가서 왼쪽으로 연무장이
M เปิดแผนที่นะผมเป็นแผนที่ใหญ่แต่ถ้ากด N เนี่ยเป็นการเปิด map เหมือนกันแต่ว่าเป็น map เล็กแล้วแต่มันเพิ่มแค่แสงไอแสงพื้นหลังของแผนที่นะนะขึ้นมานะแล้วก็กด N อีกทีเพื่อปิดแต่ก็โอเคดีเกมฟอร์มยักษ์
F키를 누르면 나와 대화 사부님을 뵙고 왔느냐? 아니, 이 책은 정말 사부님께서 너에게 이걸... 그렇구나. 음, 이건 그래, 우리 문파의 무공 입문서다.
ตอนนี้เราเป็นศิษย์ของสำนักฮงมุน เต็มตัวแล้วนะครับ
홍문파의 입문 사부님이 이걸
แต่เขาก็พูดในใจ ว่าข้ายังใช้เวลา
이제부터 너에게 무공을 가르쳐줄
มากกว่านั้นเลยกว่าจะได้รับยอมรับเป็นศิษย์
앞으로 엄히 가르칠 테니
แต่เราแม่งแค่ตื่นนอนแม่ง ได้เป็นศิษย์เต็มตัว
각오 단단히 해.
แล้วอะอันนี้ก็อ๋อ
그럼 우선 무기부터 주마. 설정해봐.
มาแรกๆก็ให้ดาบมีดมาเลยแล้วก็ skill มันอันนี้มันเป็น skill ติดตัวนะครับผมพวกฟันธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
내가 오늘부터 아이템을 제작하려고
level up แม่งก็ ปีกบินออกมา
막내야,
เลย
잘 됐구나.
마우스 오른쪽을
축하한다.
사역이라는 건
클릭하면 장착할
<laughs> 막내야, 잘 됐구나.
말라고.
축하한다.
อ่ะแล้วไปไหนต่อกด I อ้อกดเปิดช่องเก็บของแล้วกด I
다들 홍문파의 이름이 부끄럽잖아.
สามารถซ่อมอาวุธได้ครับมันจะมี
오늘부터 열심히 수련 볼등을 똑바로 배워야 하는 따라와.
item ซ่อมเพราะว่าเกมนี้มันมีมันมีอาวุธพังด้วยนะครับผมโอ้โหคือแม่งแบบ <laughs> ไม่รู้จะพูดนี่เดี๋ยวบอกไม่ถูก
이제 본격적으로
โอ้ยบอกไม่ถูกแล้วช่างกันเถอะแม่งมีซ่อมอาวุธโอ้โห
배우기에 앞서 꼭 명심할 것이 초식을 사용하려면
ลำบากนิดนึง นะแล้วเวลาสู้กับใครนี่แบบอื
상대를 정면으로 바라보.
จริงๆก็อยาก จะสู้ monster ระหว่างเดินนะแต่ก็
아무리 강한 무공을 익히고 있어도 상대를 똑바로 마주보지 못한다면
ต้องทำใจนิดนึงนะครับผม
무용
แต่บางทีก็เอามันอะเออ
검사의 기본 초식은 질풍
ไหนๆก็ มี item ซ่อมซ่อมแล้วก็ใช้ไปนะครับ
기본 초식을 연속해서 누르면
ผม
질풍 혈 초식을 사용하려
อันนี้ สอนการ การฟันนะแล้วก็การใช้
기본 초식을 사용하려
skill อะไรประมาณนี้
내력을 모은 찔기로 목각 인형을 공격해라.
อ่ามี skill หนึ่งถึงสี่นะครับผมใช้ได้แค่สอง skill นะฮะแล้วก็ไปตีไม้เราจะใช้อะไรก่อนดีอะรวบรวม soul สามสามช่องแล้วคลิกซ้ายตามด้วยคลิกขวาอ๋อนี่ไงซ้ายฟันคลิกขวาแทงได้อยู่คลิกซ้ายฟันคลิกขวาแทงได้อยู่ซ้ายฟันคลิกขวาแทงโอเค
막내야, 녹색 목 각 인형의 무공을 참고해라.
คือมันทำการสอนการฝึกสอนได้ดีมากเลยเหมือน เดี๋ยวคุยกับอาจารย์กัน
상대가 공격할 때 막기를 이용해 공격을. 서신이 도착했나? 내 말에 따라 읽어보도록 해. 화면 우측에 퀘스트 미션명이 보이느냐? 미션명에 마우스 커서를 클릭하거라.
กด alternate เลือกเมาส์
그러면 서신을 읽을 수 있다. 이에스씨 키를 누르거나.
คลิก item icon อะไรอะเป็น quest เหรอ
서신이 도착했나?
นี่ไง
내 말에 따라 읽어보도록 해라. 화면 우측에
อ๋อ นี่ไง ต้องให้คลิกไอ้นี่ คลิกตัวภารกิจนะ ก็รับภารกิจ เดี๋ยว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 ขอขอไปด้วย <laughs> เผลอไปเดินรอบบนนะ เอ่อ ต้องคลิก เอ่อ กด alternate ก่อนแล้วค่อยคลิกตัวภารกิจมันก็จะขึ้นมานะ เป็นหน้าหน้าหนังสือเมื่อกี้ โอเค แล้วก็กด F นะฮะ
수고 많았다.
ไปไหนต่อ ถ้ำแห่งการทดสอบ ตอนนี้อาจารย์
여 기서 왼 쪽이다.
วิ่งเร็วมากนะ วิ่งไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวตามแมปแผนที่ไปนะ โอเค สีเหลืองแล้ว ไป จานรอด้วย
나의 역할은 여 기까지다.
จานวิ่งก็โคตรเร็วเลย
겁먹을 거 없. 나의 역할은 여기까지다.
โอเค ให้ไปทดสอบในถ้ำนี้
이 것부터.
ไปไปไป ในถ้ำมีอะไรบ้าง เฮ้ย โอ้โห โหลดแมปดีมากเลย กิวสองอะ อ๋อ ดูไม่ทันเมื่อกี้แหลก โทษ โอเค ช่างมันเถอะ อ้าว เฮ้ย
네가 홍문파의 새 정식 제자냐? 어? 얼마나 자질이 있는지
หน้าแม่งคุ้นๆว่ะ
실력 한번 보자.
หน้าแม่งคุ้นๆว่ะ อืม โอ้โห หลบหลีกได้ แม่งเอ้ย หักกระดูก
탈진 상태가 되면 원 밖 으로 나가 웅기조식을 해보거라.
เป็นมวยปั้มเลย โอ้โห กดหนึ่งฮะ ใกล้ตายแล้วต้อง
원만에서 웅기조식 하다니 제 정신이 네.
นั่งสมาธิฮะ แต่ยังจะมีอารมณ์นั่งสมาธิเนาะ
웅기조식 은
ถ้าเป็นยาเอออะไรเออยังพออันนี้ได้อยู่
탈진 상태가 되면 원 밖으 로 나가 웅기조식을 해보거라.
แม่งนั่งสมาธิ คือแม่งแบบสุดยอดอะ เอาเฮ้ย ทำไมมีมอนเตอร์อย่างเงี้ย
무 슨 일이 생긴 것 같다. 어서 숙소로 돌아가 보 거라.
เอาเฮ้ย ไปไปไป ฟันได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ มันเป็นแค่ฉาก โอเค ไปไปไป วิ่งขึ้นบันได วิ่งขึ้นบันได เก็บดาบดิ เฮ้ย โอ้โห มันไม่มีปุ่มเก็บดาบเลยเหรอ แม่งแบบต้องรออ่ะ ต้องรออย่างเดียว มาแล้ว หมูหมากาไก่ตายหมด เอาว่าไง my friend my friend เป็นไร เอาธนูเข้ากลางปากหลังเลย โอ้โห แม่งเลย ดูดูอีแก่เทปทู อือหือ แก่ผิว แก่ผิว แก่เก่าละ แต่แต่เก่าละ เอ้าชิบหายละโอ้
지금 남 걱정할 때가 아닐 텐데.
แล้วก็ชอบมาทักกันตอนนี้นะ เอาเข้าไป ตายฮะ ตาย มึงโดนฟันสองทีแล้วไม่ตายแม่งโคตรทุนเหล็กอะ <laughs> สะใจว่ะ พี่อ้วน พี่บึก โอ้โหพี่บึกปะทะกับพี่อ้วนหายแล้วเกาะเป็นธรรมจักรปะทะคึงเกคิงวะเนี่ย ฮะ โอ้โห โอ้โหท่าฟัน รู้เรื่อง ที่ไม่รู้เรื่องโอ้โห ตายคนนึงฮะ
막내야, 피해라. 어서.
จะหนีได้ไงเรา สู้ได้ไหมเนี่ย เราไปสู้กับมันได้ไหมเนี่ย <laughs> นะโอ้โหพี่อ้วน ใส่ชุดเกราะกระทะคึงเกคิงนะ เอ้าแก่เก๋า แก่เก๋าไอ้หมดแต่ดูศพ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนฟันเดี๋ยวโดนฟัน เอา ไอ้หญิง พลัง เนี่ยฮะแก่เก๋า ต้านพลังมันยังได้ฮะ
귀천검은 어딨나, 홍석근.
คือมาชิงดาบคมสนธยาอะไรประมาณนี้ฮะ
내 어찌 눈을 감겠나. 유라, 거거복.
ไงฮะ โอ้โห สองสมุนมาทำไงจังหวะนี้แกหลบหลบหลบแล้วบล็อก บล็อกได้ฮะ คาถาเติมเทพทูมาแน่เลย เราตัวเราก็จะไปช่วยนะแต่ monster ดักอยู่นะ โอเคต้องไปฟันใช่ไหม ต้องไปฟันแล้วฮะจังหวะนี้ไม่ฟันไม่ได้แล้ว ใส่ skill สองก่อนเลยไป ไปลูก เฮ้ยเฮ้ย อือ ตัวหนึ่ง แท็บ โอเคเรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง โอ้ย เอาแก่เก๋า แก่เก๋าเฮ้ยจะทำอะไรเนี่ย โอ้แกมีมีหางด้วยนะ เอ้ยเงาไว้ตอนเนี้ย skill ดาบแม่งมันไอ้ skill หนึ่งผมยังงงอยู่เลยมันต้องทำไงวะเป็นแต่ skill สองแม่งต้องพุ่งเมื่อกี้ยังงงอยู่ต้องขอไป เอ๊ะคุณคุณ หน้าคุณคุณ
무사가 설마 네가
อีมูซองหรือว่าเจ้า
사부님, 실망입니다. 홍문신공의 고수가 겨우 이 정도였습니까?
ว่าแล้วต้องเป็นที่คนนี้
비급을 얻기 위해 배신까지 했는데
อีคนปล่อยนกปล่อยปลานี่ว่า สุด
왠지 괜한 짓을 한 것 같습니다.
แม่งทรยศ บวย
홍문신공 비급 때문에 이런 일을.
아, 물론
ที่แอบทรยศไปเพื่อหลอกเอาวิชานะ
사부님의 탕약에 제가 약간의 수를 부렸지만 말입니다.
ครับผม เพื่อหลอกเอาเรียนรู้ความเคล็ดลับจากวิชาอะไรประมาณเนี้ย
그래도 이렇게까지 다 하실 줄은.
ว่ามึงอึดมาจากไหนเก่งจากไหนอะไรอย่างเงี้ย แหมอย่างงี้ <laughs> อย่างงี้กลัวอย่างงี้กลัว
뭡니까, 사모님? 설마 이게 홍문신공입니까? <laughs>
นี่มาแล้วดาบคมสนธยา มาแล้ว แกเก๋าเปิดอันติแล้วฮะจังหวะนี้คนละเกมแล้วนี่ <laughs> คนละเกมเลยฮะนี่มันเกมฮอน <laughs> เปิดอันติ โอ้โห โอ้ถึงกับบินนะโอ้โหโคกหาย พลังแรงมาก เสร็จ แรงยิ่งกว่าเฮอริเคนอีกลม
드디어 본 색을 드 러내.
ตัวเราตัวละครเรายังยัง save ได้อยู่ตอนนี้ อุ้ยโอ้โหปัดบิน เอาไงต่อฮะคุณหญิง โอ้โหแกเก๋าบล็อกได้ฮะถึงก็ดึงไม่ใช่ดึงฮะวิ่งพุ่งเข้ามาเลย จับขาฟาดโอ้ยแค่โหด พื้นถึงกับล้าว ปล่อยพลังขึ้นเต่าฮะจังหวะนี้โอ้โหยิ่งกว่าดราก้อนบอล โอ้โหแรงเอ้ย แรงยิ่งกว่านิวเคลียร์อีกเท่
그대로 두면서
เอาที่หายแล้วแล้วมาปิวอะไรตรงนี้เนี่ยไอ้บ้าเอ้ย
난 예 전의 진서연이 아니다.
โอ้ เอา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 อีกลูกเอาพลังขึ้นเต่าพลังขึ้นเต่า
하나밖에 남지 않은 제
แหมเป็นตัวประกันด้วยนะจังหวะนี้
살리고 싶다면
เพื่อแลกกับดาบ เอาตัวประกันแลกแลกเอาเอาดาบมาให้ก่อนนะเพื่อแลกตัวประกันอะไรเงี้ยเพื่อแลกสิทธิ์นะครับผม โอเคหยุดหยุดพลังแล้วนะจังหวะนี้ แกหมดแล้วคว้างดาบไปแล้วดาบมันก็ตั้งเลยนะตั้งเป็นแบบเหมือนพื้นเป็นดินอ่ะจริงๆมันเป็นปูนอยู่
드디어
ใช่ไหมนะนี่
내 손에 왔구나.
โอ้โหดาบเทพทู โอเค ฟ้าผ่ายิ่งกว่าเดอะทออีก
제자를 놔줘라.
ถ้าผ่าเปียงตายนี่ฮาเลยเนี่ยถือว่าจบเกม <laughs> เอาปล่อยตัวประกัน มึงปล่อยดีๆนะไม่ใช่ปล่อยเฮีย ที่ไหนได้อะมึงเอาแก่เก่าไปเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย แก่เก่าโดนแล้ว ตายฮะจังหวะนี้ตายฮะตายอย่างเดียวฮะจังหวะจังหวะนี้ ถึงกับสุด เหลือแต่เสื้อให้ฮะ โอ้ตายหาเรียบร้อย
홍석 도 약속은 지켰다.
สัญญาอะไรวะ <laughs> ไอ้ห่าดาบเล่มเดียวมึงทำสงครามขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ยโดดต่อยโอ้โหดาบฟันเอ็ดเค ดาบฟันขาแต่ไม่มีเลือด ดาบทำมาจากโฟมมันเนี่ย <laughs> แล้วก็ อ๋อภาพภาพอดีตมาภาพอดีตมา เขาเรียกว่าเป็นซีนซีนอะไรนะ จำไม่ได้อ่ะลืม โอเคแล้วก็ล่วงไปฮะล่วงน้ำหรือล่วงดิน ลุ้นเอาฮะ นึกถึงภาพแก่เก่ามานะฮะ แล้วก็จบตุ้มตรงลงน้ำนะครับ ลงน้ำไปเรียบร้อยแล้วฮะ โอเคก็ใกล้จะจบซีแล้วครับผมก็ขอจบเพียงคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมใครอยากเล่นด้วยก็แอดมาแล้วกันนะครับผมโอเค
내 려가서 확 실히 처 리할까 요?
to be continue เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีฮอฟ อย่าลืม subscribe ด้วยเนอะ